แกเชื่อปะ ว่าไอ้ความพยายามที่จะเติบโต ความกระหายที่จะถีบตัวเองให้พ้นจากหลุมโคลนของชีวิต มันเป็นสิ่งที่คนรอบข้างแกเกลียดมากที่สุด เราไม่ได้พูดถึงคู่แข่งที่อยู่ไกลตัวนะ แต่เรากำลังพูดถึงไอ้พวกเพื่อน ไอ้พวกญาติ ไอ้พวกที่แกคิดว่ารักแก ไอ้พวกนี้แหละ คือคนที่รอจะหัวเราะใส่หน้าแกทันทีที่แกพลาดพลั้ง เราจะบอกความจริงที่โหดร้ายให้แกฟังนะ เวลาที่แกประกาศว่าจะทำอะไรใหม่ ๆ จะไปเรียนทักษะที่ไม่เคยเรียน จะเริ่มต้นธุรกิจที่เสี่ยง เสียงแรกที่แกได้ยิน ไม่ใช่เสียงให้กำลังใจ แต่เป็นเสียงเยาะเย้ยที่มาในคราบของความเป็นห่วง พวกมันไม่ได้กังวลว่าแกจะล้มเหลวหรอก พวกมันกังวลว่าแกจะสำเร็จต่างหาก เพราะอะไรล่ะเหรอเพราะถ้าแกสำเร็จ ถ้าแกเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้จริง ๆ มันจะเท่ากับว่า แกได้ตบหน้าความขี้ขลาดและความหยุดนิ่งของพวกมันอย่างรุนแรง การที่แกดีขึ้น มันทำลายความเชื่ออันแสนสบายที่พวกมันยึดถือมาตลอดชีวิต นั่นคือความเชื่อที่ว่า ชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละ มันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้หรอก ถ้าแกพิสูจน์ได้ว่า ความเชื่อนั้นผิด พวกมันก็จะต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่า พวกมันเองก็เลือกที่จะไม่เปลี่ยนแปลงมาตลอด พวกมันก็ต้องยอมรับว่า พวกมันคือไอ้พวกขี้แพ้ที่เลือกหยุดอยู่กับที่ ดังนั้นแทนที่จะยอมรับความจริงนั้น พวกมันจึงต้องพยายามดึงแกกลับลงมา ต้องทำให้แกกลับมาอยู่ในระดับเดียวกับพวกมันให้ได้ เพื่อที่พวกมันจะได้รู้สึกปลอดภัย รู้สึกชอบธรรมกับความล้มเหลวของตัวเองต่อไป แกต้องเข้าใจนะ ไอ้เสียงเยาะเย้ยที่แกได้ยิน ไอ้เสียงที่บอกว่า แกทำไม่ได้หรอก แกไม่ใช่คนประเภทนั้น กลับมาทำอะไรโง่ๆเหมือนเดิมดีกว่า เสียงพวกนั้นมันไม่ใช่คำพยากรณ์ถึงอนาคตของแกหรอก มันคือคำพยากรณ์ถึงอนาคตที่มืดมิดของคนพูดต่างหาก มันคือเสียงกรีดร้องของความกลัวที่พวกมันมีต่อชีวิตตัวเอง ที่สะท้อนออกมาผ่านการหัวเราะเยาะแก ถ้าแกยังคงให้ค่ากับเสียงเห่าหอนของพวกมันอยู่ แกก็กำลังอนุญาตให้ความล้มเหลวของคนอื่น มาเป็นโชคชะตาของแกเอง และนั่นคือความโง่เขลาที่ร้ายกาจที่สุดในชีวิตของการดิ้นรน แกต้องเผชิญหน้ากับความจริงนี้ให้ได้ก่อน ก่อนที่เราจะไปดูว่าเสียงพวกนั้นมันทำลายชีวิตแกได้อย่างไรบ้าง แล้วเสียงหัวเราะเยาะนั่น มันก็ดึงแกเข้าสู่วงจรพฤติกรรมทำลายตัวเอง ที่ซ่อนเร้นและร้ายกาจ มันเริ่มต้นจากความกระตือรือร้น แกเริ่มเรียนรู้ทักษะใหม่ แกเริ่มทดลองทำอะไรที่ตัวเองไม่ถนัด แล้วแกก็พลาด แน่นอนว่าต้องพลาด เพราะการเติบโตมันมาพร้อมกับความผิดพลาดเสมอ แต่แทนที่แกจะได้รับแรงสนับสนุนตามปกติ แกกลับได้รับการตอกย้ำความผิดพลาดที่รุนแรงกว่าปกติหลายเท่า เราขอยกตัวอย่างไอ้จอยที่ทำงานบัญชีเงินเดือนประจำมา10กว่าปี ไอ้จอยมันเริ่มเห็นว่าโลกเปลี่ยนไป แล้วก็ตัดสินใจที่จะเริ่มเรียนรู้ทักษะใหม่ที่ซับซ้อน อย่างการวิเคราะห์ข้อมูล ซึ่งเป็นทักษะที่ต้องใช้สมองและเวลามาก ทุกเย็นหลังเลิกงาน ไอ้จอยมันจะนั่งหน้าจอคอม พยายามทำความเข้าใจภาษาคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการวิเคราะห์ แล้วเสียงเยาะเย้ยก็เริ่มมาจากเพื่อนร่วมงานที่นั่งเล่นเกมมือถือ เสียงจากญาติที่มาบ้านก็ถามว่า ไอ้จ้อย นั่งงมอยู่กับอะไรวะนั่น ไม่เห็นได้เงินเลย วงจรแรก คือการทำให้ความผิดพลาดเล็กๆ กลายเป็นอับอายครั้งใหญ่ เวลาที่ไอ้จ้อยพลาด เช่นทำโครงการทดลองแรกพัง หรือสอบใบรับรองไม่ผ่าน เสียงหัวเราะจะดังขึ้น พวกมันจะพูดว่า เห็นไหม กูบอกแล้ว อย่าทำอะไรที่ไม่ใช่ตัวแก ไอ้จ้อยไม่ได้เจ็บปวดจากการล้มเหลว แต่เจ็บปวดจากการหัวเราะเยาะของผู้ชม ที่รอคอยความล้มเหลวของมันอยู่แล้ว สิ่งนี้จะสร้างความอับอายให้ไอ้จ้อยอย่างรุนแรง วงจรที่ 2 คือการเริ่มต้นพฤติกรรม ซ่อนเร้น เมื่อถูกเยาะเย้ยซ้ำๆ ไอ้จ้อยจะไม่เลิกทำแต่มันจะซ่อนความพยายามไว้ใต้พรม มันจะแอบเรียนรู้ตอนดึกๆ มันจะไม่บอกใครถึงเป้าหมายที่แท้จริง ความพยายามที่ถูกซ่อนไว้ มันไม่ได้รับการตรวจสอบ ไม่ได้รับการปรับปรุง ไม่ได้รับพลังงานจากแสงสว่าง ไอ้จ้อยต้องใช้พลังงานสองเท่า ทั้งในการทำงานและในการปกปิดการทำงานหนักทำให้ความคืบหน้ามันช้าลงอย่างน่าหายใจ แล้วความล้มเหลวก็จะกลับมาอีกครั้ง ยิ่งล้มเหลว ยิ่งซ่อน ยิ่งซ่อน ยิ่งโดดเดี่ยว วงจรที่ 3 คือการยอมรับการเป็นเหยื่อ ท้ายที่สุดไอ้จ้อยจะเริ่มถามตัวเองว่า หรือพวกมันพูดถูกวะ ไอ้จ้อยจะเริ่มเชื่อในเสียงวิจารณ์ที่มันเคยปฏิเสธ มันจะเริ่มมองหาเหตุผลภายนอกเพื่ออธิบายความล้มเหลวของตัวเอง เช่น เราแก่เกินไป เราไม่มีพรสวรรค์ แทนที่จะมองหาบทเรียนจากความผิดพลาด ไอ้จ้อยกลับมองหาข้ออ้าง วงจรนี้มันตอกย้ำความเชื่อที่ว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นไปไม่ได้ แล้วจะดึงไอ้จ้อยกลับไปสู่ความปลอดภัยที่ไร้ความสุข นั่นคือการทำบัญชีเดิมๆ เล่นเกมเดิมๆ แล้วร่วมวงหัวเราะเยาะคนอื่นที่พยายามจะเปลี่ยนแปลงบ้าง แกกำลังจะกลายเป็นไอ้พวกเดียวกับที่เคยเยาะเย้ยแกเองนั่นแหละ นี่คือจุดที่ความพยายามที่บริสุทธิ์ของแก ถูกพิษของสังคมกลืนกิน เราต้องหยุดวงจรทำลายตัวเองนี้ด้วยการใช้ปัญญา เราจะเจาะลึกเข้าไปในจิตวิทยา เพื่ออธิบายว่าทำไมพวกนั้นถึงทำแบบนั้น และทำไมแกถึงยอมให้เสียงพวกนั้นมีอำนาจ เราจะใช้หลักการทางจิตวิทยาและปรัชญา เพื่อเปิดโปงความจริงที่เย็นชา สิ่งที่แกเผชิญอยู่นั้น เรียกว่า ปรากฏการณ์ปูในกระบุง นักสังคมวิทยาได้สังเกตพฤติกรรมนี้มานานแล้ว เมื่อปูจำนวนมากถูกขังรวมกันในกระบุงเปิด ปูตัวหนึ่งที่พยายามจะปีนหนีออกมา จะถูกปูตัวอื่น ๆ ที่อยู่ข้างล่าง ดึงขาให้กลับลงมา ไม่ใช่เพราะปูตัวอื่นต้องการจะหนีด้วยนะ แต่เพราะพวกมันไม่ยอมให้ใครคนใดคนหนึ่งหนีไปได้เพียงลำพัง พวกมันไม่ได้เกลียดแกนะ พวกมันเกลียดการที่แกกล้าที่จะแตกต่างจากพวกมัน นี่คือกลไกทางสังคมที่ถูกขับเคลื่อนด้วยความอิจฉา และความกลัวที่จะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง การดูถูกเหยียดหยามของพวกมัน คือการดึงขาแกเพื่อให้แกกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของความล้มเหลวโดยรวม นอกจากนี้ สมองของพวกที่เยาะเย้ยแกมันถูกควบคุมด้วยความลำเอียงเพื่อยืนยันตนเอง นี่คือหลักการทางจิตวิทยาที่อธิบายว่าทำไมผู้คนจึงมักจะมองหา จดจำและให้ความสำคัญกับข้อมูลที่ยืนยันความเชื่อเดิมของพวกเขาอยู่แล้ว เมื่อพวกมันเชื่อว่า แกทำไม่ได้หรอก หรือคนแบบเราไม่มีทางรวย ทันทีที่แกพลาด สมองของพวกมันจะบันทึกความล้มเหลวนั้นไว้ เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญ เพื่อยืนยันว่าความคิดของพวกมันถูกต้อง และพวกเขาจะมองข้ามชัยชนะเล็กๆ น้อยๆ ที่แกได้รับอย่างสิ้นเชิง แกได้ลูกค้าคนแรก พวกมันจะบอกว่าฟลุก แกได้คะแนนสอบดี พวกมันจะบอกว่าข้อสอบง่าย พวกมันต้องทำแบบนั้น เพราะถ้าพวกมันยอมรับความสำเร็จของแก พวกมันจะต้องยอมรับว่าความคิดเดิมของพวกมันผิด ซึ่งมันเจ็บปวดเกินกว่าที่อัตตาของพวกมันจะรับไหว แล้วปรัชญาสโตอิกเข้ามาสอนอะไรแกในเรื่องนี้ มาคัส ออเรลิอุสได้สอนเกี่ยวกับการดูถูกสิ่งภายนอก สิ่งที่แกควบคุมได้คือความคิด การตัดสินใจ และความพยายามของแกเอง ส่วนสิ่งที่แกควบคุมไม่ได้เลยคือ ความคิดเห็นของคนอื่น คำพูดของพวกเขา และเสียงหัวเราะเยาะ สิ่งที่ควบคุมไม่ได้ทั้งหมดนั้น ตามหลักการสโตอิกแล้วคือ สิ่งไร้ค่า พวกมันคือเสียงรบกวนที่แกควรจะมอบความดูถูกให้ ไม่ใช่ความโกรธหรือความเสียใจ การที่แกปล่อยให้คำพูดที่ไร้ความหมายของพวกนั้น มาหยุดยั้งการกระทำที่มีความหมายของแก มันคือการมอบอำนาจสูงสุดให้กับคนที่ด้อยค่าที่สุดในชีวิตแก จงตระหนักว่าคำเยาะเย้ยของพวกนั้นไม่มีมูลค่าในตลาดแห่งความเป็นจริงเลยแม้แต่น้อย มันเป็นแค่ลมปากที่ฟุ้งซ่านเท่านั้น แกต้องหยุดให้ความสนใจกับสิ่งที่ไร้ค่า แล้วกลับมาโฟกัสกับสิ่งเดียวที่สำคัญ นั่นคือคุณภาพของการลงมือทำของแกเอง ตอนนี้แกเข้าใจแล้วว่า เหตุผลที่พวกนั้นเห่าหอนคืออะไร ถึงเวลาที่แกจะต้องหยุดซ่อนความพยายามของตัวเองไว้ใต้ความกลัว แล้วมาเผชิญหน้ากับกระจกสะท้อนความจริงบานนี้ เราจะถามแกตรงๆ แกกำลังจะอนุญาตให้ใครเป็นคนเขียนบทชีวิตแกวะ แกกำลังอนุญาตให้คนที่ไม่เคยลอง ไม่เคยเสี่ยง แม้แต่จะไม่เคยคิดถึงการเติบโตมาเป็นคนตัดสินว่า แกควรจะอยู่ตรงไหน แกคิดว่ามันยุติธรรมกับความพยายามที่แกทุ่มเทไปแล้วเหรอ แกคิดว่าความล้มเหลวครั้งเดียว มันมีน้ำหนักมากกว่าศักดิ์ศรีที่แกมีในตัวเองเหรอ คำพูดที่พวกมันพูดว่า แกทำไม่ได้หรอก มันไม่ใช่การวิเคราะห์ความสามารถของแก แต่มันคือการฉายภาพความกลัวของพวกมันมาสู่แก ถ้าแกยอมแพ้ตอนนี้ ไม่ใช่แค่แกจะไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการ แต่แกจะกลายเป็นพยานหลักฐานชิ้นสำคัญ ที่ยืนยันความคิดที่บิดเบือนของไอ้พวกดูถูกเหล่านั้นไปตลอดชีวิต แกจะกลับไปสู่ความเฉื่อยชา กลับไปเป็นคนเดิมที่พวกมันยอมรับได้ แล้วในอีก10 ปีข้างหน้า เมื่อมีใครสักคนในวงของแกพยายามจะลุกขึ้นสู้ แกก็จะกลายเป็นหนึ่งในไอ้พวกที่หัวเราะเยาะใส่หน้าเขาเหมือนกัน เพราะแกต้องการยืนยันว่า การตัดสินใจยอมแพ้ของแกเมื่อ 10 ปีก่อน เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง นี่คือราคาที่แกต้องจ่ายสำหรับการยอมจำนนต่อเสียงเยาะเย้ย แกจะตายไปพร้อมกับความรู้สึกผิดที่ว่า เราน่าจะลองมากกว่านี้ แกจะตายไปพร้อมกับความรู้ที่ว่า แกมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงโลกของตัวเองได้ แต่แกเลือกที่จะมอบกุญแจอำนาจนั้นให้กับไอ้พวกขี้แพ้ จงตระหนักว่า ความล้มเหลวไม่ได้ฆ่าแก แต่ความอับอายที่เกิดจากคำพูดของคนอื่นตั้งหากที่ฆ่าแก แกมีหน้าที่รับผิดชอบต่อศักยภาพของตัวเองนะ แกมีหน้าที่ต้องพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่า แกสามารถควบคุมการกระทำของตัวเองได้ ถ้าแกกลัวการถูกหัวเราะเยาะ นั่นแปลว่า แกให้ค่าความคิดเห็นของคนอื่น มากกว่าคุณค่าของการเติบโตที่แกจะได้รับจากการพยายาม จงเปลี่ยนความกลัวที่จะถูกหัวเราะเยาะ ให้กลายเป็นความดูถูกเหยียดหยามต่อทุกคำพูดที่พยายามจะฉุดรั้งแกไว้ จงใช้ความโกรธนั้นเป็นพลังงานในการลงมือทำอย่างมีคุณภาพ แกกำลังทำสงครามเพื่ออิสรภาพทางปัญญาของตัวเอง และในสงครามนี้ เสียงของศัตรูไม่สมควรได้รับความสนใจแม้แต่วินาทีเดียว ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องลดอุณหภูมิทางอารมณ์ลงมาจากความโกรธแค้น สู่ความสงบเยือกเย็น เพื่อเข้าสู่ข้อสรุปแห่งการยอมรับ ความเข้มแข็งของแกไม่ได้มาจากการที่แกพยายามทำให้คนอื่นหยุดพูด เพราะแกไม่สามารถควบคุมปากของใครได้เลย ความเข้มแข็งมาจากการที่แกยอมรับว่าพวกมันจะพูด แล้วไม่สนใจมัน จงมองว่าเสียงเยาะเย้ยของพวกเขา เป็นเพียงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เหมือนกับเสียงนกร้อง เสียงลมพัด หรือเสียงหมาเห่าข้างทาง พวกเขาจะเห่าหอนไปตามสัญชาตญาณของการเป็นปูในกระบุง นั่นคือหน้าที่ของพวกเขา ไม่ใช่หน้าที่ของแกที่จะต้องไปห้าม ตัดขาดข้ออ้างทั้งหมด ฟังเราดีๆนะแก ถ้าเราล้มเหลวอีก เราจะอับอายมาก นี่คือคำโกหก ความอับอายไม่ได้เกิดจากการล้มเหลว แต่เกิดจากการที่แกอนุญาตให้คำตัดสินของคนอื่น มาอยู่เหนือการลงมือทำของแก จงยอมรับความล้มเหลว เป็นข้อมูลที่สำคัญที่สุดในการเติบโต ไม่ใช่คำพิพากษา เราต้องรอจนกว่าจะสมบูรณ์แบบก่อนถึงจะเปิดตัว นี่คือข้ออ้างที่ใช้ในการซ่อนเร้น แกกำลังใช้ความสมบูรณ์แบบเป็นเกราะกำบังความกลัวที่จะถูกเยาะเย้ย แต่การเติบโตไม่ได้เกิดขึ้นในพื้นที่ปลอดภัย มันเกิดขึ้นเมื่อแกกล้าที่จะแสดงความไม่สมบูรณ์แบบออกมา แล้วเรียนรู้จากมัน คนพวกนั้นรู้จักแกดีที่สุด นี่คือการทรยศต่อการเติบโตของแกเอง คนที่รู้จักแกดีที่สุด คือแกในอดีตที่พวกมันรู้จัก พวกเขาไม่รู้จักแกในอนาคตที่กำลังสร้างขึ้นมา จงยอมรับว่าคนพวกนั้นมองเห็นแกผ่านเลนส์ที่เก่าและมีตำหนิ และนั่นไม่ใช่เรื่องของแก จงฝึกความรักในการต่อสู้ ยอมรับว่าความยากลำบาก ความเจ็บปวดจากการล้มเหลว และเสียงวิจารณ์ที่โหดร้าย คือส่วนประกอบที่จำเป็นในการสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ถ้าไม่มีเสียงเยาะเย้ย แกก็ไม่มีโอกาสพิสูจน์ความแข็งแกร่งของตัวเอง จงขอบคุณเสียงพวกนั้น เพราะพวกเขาคือเครื่องมือที่ช่วยลับคมความมุ่งมั่นของแกให้แหลมคมยิ่งขึ้น ความสำเร็จที่แท้จริงจะมาถึง เมื่อแกสามารถเพิกเฉยต่อเสียงรอบข้างได้อย่างสมบูรณ์ และมีสมาธิอยู่กับการกระทำของตัวเองเท่านั้น เลิกเสียเวลาอยู่กับเสียงที่ไร้สาระแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาของการลงมือทำอย่างเด็ดขาด เราไม่ต้องการให้แกพยายาม เราต้องการให้แกทำอย่างบ้าคลั่ง โดยมีกรอบเวลาที่สั้นและท้าทายที่สุด คำสั่งที่ 1 คำสั่งปิดปาก ภายใน 24 ชั่วโมง แกต้องหยุดบอกเป้าหมายที่สำคัญที่สุดของแกให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องฟัง โดยเฉพาะไอ้พวกที่เคยหัวเราะเยาะแก จงทำงานอย่างเงียบๆ เหมือนกับนักฆ่าที่กำลังซุ่มโจมตี ผลลัพธ์เท่านั้นจะเป็นเสียงตอบแทนที่ดีที่สุด แกไม่ต้องการแรงจูงใจจากภายนอก แกต้องการแค่สมาธิ กรอบเวลา 24 ชั่วโมง แล้วรักษาความเงียบไว้จนกว่าจะสำเร็จ 80% คำสั่งที่ 2 บันทึกความล้มเหลวแบบไม่รู้สึกรู้สา ทุกครั้งที่แกพลาด หรือถูกเยาะเย้ย แทนที่จะจมอยู่กับความอับอาย ให้แกบันทึกความล้มเหลวนั้นเป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ ระบุว่าอะไรที่ผิดพลาดไปจริงๆ เช่น วิธีการผิดไม่ใช่ตัวแกผิด แล้วระบุวิธีการปรับปรุงในขั้นตอนต่อไป ห้ามใช้คำที่สื่อถึงอารมณ์ในบันทึกนี้เด็ดขาด ความล้มเหลวคือการทดลองที่ให้ผลลัพธ์ที่ชัดเจน กรอบเวลาทันทีที่ความผิดพลาดเกิดขึ้น ต้องบันทึกภายใน 5 นาที คำสั่งที่ 3 การฝึกดูถูกเสียงรอบข้าง ทุกเช้าก่อนเริ่มงาน แกต้องจินตนาการถึงคำพูดที่เยาะเย้ยที่สุดที่แกเคยได้ยิน แล้วจงมอบความดูถูกให้กับคำพูดนั้น จงมองว่าพวกมันคือเสียงรบกวนที่ไม่มีอำนาจเหนือการกระทำของแก จงฝึกการไม่ตอบสนองต่อการดูถูกทั้งทางกายและใจ จงเปลี่ยนคำเยาะเย้ยเป็นสัญญาณเริ่มต้นของการลงมือทำอย่างเข้มข้นในวันนั้น กรอบเวลา 5 นาทีทุกเช้า ตลอดชีวิต คำสั่งที่ 4 คำสั่งเพิ่มความเข้มข้นของการเรียนรู้ จงระบุทักษะเดียวที่แกกำลังเรียนรู้ แล้วเพิ่มชั่วโมงการฝึกฝนเป็น2เท่าใน 7 วันนี้ นี่คือการตอบโต้ที่แท้จริงต่อเสียงวิจารณ์ จงตอบโต้ด้วยการสร้างมูลค่าที่เหนือกว่าที่พวกเขาจะจินตนาการได้ จงให้รางวัลตัวเองด้วยความคืบหน้าไม่ใช่ด้วยการพักผ่อน กรอบเวลา 7 วันเพื่อเพิ่มความเข้มข้น แล้วรักษาความเข้มข้นนั้นไว้ตลอด 30 วัน ความกล้าหาญที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การเริ่มต้น แต่อยู่ที่การทนต่อเสียงเห่าของคนที่หยุดอยู่กับที่ นี่คือจุดจบของการซ่อนเร้น การพูดถึงความกลัว มันจบลงแค่นี้ แต่การลงมือทำเพื่อพิสูจน์ศักดิ์ศรีของตัวเอง มันเพิ่งจะเริ่มต้น เราไม่ได้ขอให้แกเชื่อ แต่เราขอให้แกลงมือพิสูจน์ว่า สิ่งที่พวกเราพูดมาทั้งหมด มันจริงหรือไม่ ถ้าแกกล้าพอที่จะเหยียบย่ำคำดูถูกไว้ใต้ฝ่าเท้า คอมเมนต์มาบอกพวกเราหน่อยสิว่า ฉันจะไม่สนใจเสียงหมาเห่า พร้อมกับคำสั่งข้อแรกในแผนปฏิบัติที่แกจะเริ่มทำภายใน 24 ชั่วโมงนี้ ใช้ความกล้าหาญที่แกมี มาพิสูจน์ให้พวกเราเห็นว่า แกเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตตัวเองได้จริง ๆ ไม่ใช่เหยื่อ เจอกันใหม่เมื่อแกพร้อมที่จะกลับมาพร้อมกับชัยชนะสำหรับวันนี้เราไปแล้วนะ